อ๋อพี่น้อง โอ้ย ใหญ่บ่ใหญ่บ่ไง โอ้ย โอ้ใหญ่ดี สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องนายเอคือเก่านะครับ วันนี้กับพามากู้หนูครับผม นี่ ก็มีผลงานแล้วเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิหันกล้องกลับไปนี่นะครับก็ฟ้าวกู้นะครับเพราะว่าข้างหลัง เถียงนั้นมีหมานะครับ เราต้องฟ้าวกู้เดี๋ยวหมามากัดกินของเฮาครับไปเบิ่งผลงานกันเลยครับพี่น้องกู้หนูยามมื้อเช้าครับผม หนูบ่แล่นทางนี้เนาะ พี่น้องจุดไคลแม็กซ์มาอยู่นี่ นี่ หนึ่ง หนึ่งพี่น้อง สอง เดี๋ยวขออนุญาต สองพี่น้อง สอง สามครับ นี่ สามพี่น้อง โอ้ยโอเคครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งแต้มต่อไปนะครับพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวไล่ฟอร์มมุมฟ้าวกู้ก่อน นี่พี่น้อง นี่ แต้มหนึ่ง สวยเลยครับ โอเคครับพี่น้องขอเก็บก่อน เอียงนี่พี่น้อง ลุ้นกันนะครับต้องใส่ไม้เคลียร์นะครับ อุ้ย ตัวหนูเสีย โอ้ย โอ้ยพี่น้อง ผมต้องขาวแล้วครับลักษณะถึงสิ โอ้ยขาดพี่น้องขาด ขาด เซ็งซะเนาะ ถ้าลมอุ่มเลย ขาดพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง หลังนี้ ก็บ่ลั่น เอาหลังนี้ลั่นพี่น้อง เอานี่ โอ้หลังมันขาด นี่ครับ หนึ่งแต้มโอเคครับ ยามมื้อเช้าท้องฟ้าสดใสโอ้ยนกท้องฟ้าสดใสป่ะพี่น้อง <laughs> มีลมนะครับลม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 แบบนี้ลมแบบนี้ ลมแบบนี้ อยู่ไหนล่ะหนู นี่พี่น้อง โตหนูไหม สุดยอดดีนะ นี่โอเคครับ ลักษณะแบบนี้ โอ้หนูพี่น้อง โอเคครับ ตรงหน้าเขียวๆ แจ๋ว เมื่อคืนนี่ครับแล่นเป็นฝูงเลยพี่น้องอยู่นี่ นี่เพิ่นแล่นออกนี่ นี่ หนูมันอยู่พ้นนี่นะครับ เสือกเป็นลันๆเป็นตึงๆมาเบิ่งกันว่ามีแต้มบ่ มีแต้มครับพี่น้อง นี่ แจ๋วเลยครับ สวยๆพี่น้อง โอเคครับ สองหลังอยู่นี่พอเห็นนะครับ เอาล่มพี่น้อง ล่มอันนั้นเอ็นลมพัดมั้ง หุยหุย คืออะไรไว้ก่อน คืออะไรดูให้ดีก่อน คือบ่ออกมาเอ้านี่ คือไปเอวครับ หลังนั้นล่มครับ หลังนี้ลัน แต่หลังนี้เป็นสั้นๆ เอ้า สวยพี่น้อง เป็นสั้นๆ ฮึบนี่โอ้โห บ่ค่อยงามปานใดสวยคือเก่า ปักบ่ค่อยลงนี่ตรงแถวนี้ ครับ อันนี้นี่ก็เป็นสั้นๆ โอ้โหสวยงาม เป็นสั้นๆจากหลัง สวยงามครับ เอ้าอันนี้เป็นตึงๆ เป็นตึงๆอ๋อลัน โอเคครับ เดี๋ยวเฮาไปกู้ของพุ่น ของนางพุ่น นี่พ่อสามตัวซ้อนไหมเนาะ สามตัวบ่ซ้อนไหมล่ะ สามแต้มครับ เอา บ่อปลาทำงานแล้ว ทางบ่อปลาครับ บ่อปลาทำงานแล้วพี่น้องโอเคครับหลักลมเพราะหยังพี่น้อง มาเบิ่งกัน ลมพอพายุฝน คุณล่ะ ลมเพราะอะไร เอ้าเสือกย่อนๆเอ้ามีแต้มครับ อะไรเอาหนู นี่ครับ โอเคสวยๆพี่น้อง แจ๋วเลยครับ เหมือนน้ำมันท่วมพี่น้อง ลมๆครับ มาลุ้นกันว่าเป็นอิหยัง บางนี้พ่องูตัวแรกนะครับตัวซ้ำแขนบริไทยเลย ผมตีงูบ่ตายโอ้ย คืออะไร หนูครับผม นี่ เจ้าของว่าเจ้าของหน้าว่าหนูตัวเล็กนะหนุ่มที่นี่หนูตัวเล็กมา บนไม่เล็กนะครับนะ หนูหน้า ข้าวเขียว บ่วงสันมาอยู่ทางโคกได้อย่างไร ทำไมมาอยู่ทางโคกเอ้า มาดูกันมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งพี่น้อง ขออนุญาตที่ใช้เท้า แจ๋ว นาป้าหนูตัวเล็ก <laughs> ไม่เล็กนะครับ แสงแดดพี่น้อง ใต้ตาเลย หน้าเขาท่าน ประมาณคืบหนึ่งนะครับ นี่ผมเห็นมันล่ม อ๋อหนูพี่น้องเห็นทางละ นะฮะ เจอทิน เจ้าของทางเส้นนี้แล้วมั้ง นี่ พอบอลันเลย ลันอยู่หลังหนึ่ง ครับสภาพหมาย <laughs> ใส่น้ำหน้าเขียวมองหันเข้าเจ้าเกียวนะครับพี่น้อง ผมบ่ได้ไปดัก เสียดายหน้าเกียวติดดีครับ โอเคครับพี่น้อง สภาพไม้เมื่อนี้นะครับ ก็ เป็นสภาพไม้ที่แบบว่า มีทั้งนาเกียวมีทั้งป่า แล้วก็มีทั้งข้าวเขียวอ่อนๆครับ ผมบ่ได้ย่างขึ้นไปพุ่นเด้ มันมีหม่องหนึ่งเด็ดอีหลี เด็ดอีหลีพี่น้อง ผมบ่ได้เข้าไปเบิ่งด้วยความที่ว่าผมฟ้าว หาหมายแล้วก็ฟ้าวดักนะครับเพราะว่ามันนี้มาต่าง มาไกล ก็บ่ไกลดอกถ้ามาไปทางอยุธยาผมก็ขับรถไป40โลอันนี้ไม้นี่มันก็30กว่าโล30กว่าโลนะครับ ห่างจากบ้านผมมาก็36โล37โล นะฮะ ก็บ่ไกลปานใด ก็ ว่านด้วยความที่ว่าบ่คุ้นกับพื้นที่ แล้วก็ บ่คุ้นกับพื้นที่แล้วก็อัน หน้าคือขาวแท้เครื่องสำอางดีนี่ <laughs> บ่คุ้นกับพื้นที่แล้วก็ฟ้าวหาหมายพร้อมครับเมื่อวานเห็นรถเกี่ยวก็เลยลงเลย เขาคิดว่าเจ้าของขนาด ผมเก็บลังนั้นไป เก็บแล้วล่ะ เก็บไป <laughs> ด้วยความที่ว่าฟ้าวหามาอ้าวพี่น้อง นี่ โอ้ย ลืมเรื่อยนะครับลืมกับหลงเรื่อยนี่พี่น้องเห็นปะ โอเคครับจัดการก่อน พอท่านจบด้วยความที่ฝ่าหาหมายครับก็เลยต้อง ใส่เลย พาดหมองป้าเขา ทางยับเลย กลางสั่นนี่เลยกันนี่เก็บไปกินมื้อหน้าก็ได้โอเคครับ ไปนำร่มพี่น้อง เมื่อคืนก็ถือเด้อมึงนี่ มุมแคบมุมแคบ เป็นจังไดลมมีหยังลมมีหยัง มีตัวมีตัวมีตัวพี่น้องมุมแคบมุมโอ้โอ้ตกซะเนาะผมสิตกซะเนาะโอ้โอ้โอ้ โอ้ ฮ่าฮ่า บ่อปลามีตัวเจ้า น้ำมันท่วม ในหอนงูเมื่อคืนนี่เป็นกะเป็นบ่อปลาของผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่นไว้ใจให้มาดักหนูนะครับ เอ้า เดี๋ยว อ๋อ อีหยังน้อนี่ ยังกินอยู่วะ อีหยังวะ อีหยังกัดวะ งูบ่วะ โอ้บ่แม่นครับ ห้อยไข่บ่พี่น้องโอ้บ่แม่นบ่แม่นห้อยเกินคันห้อยเกินหน้าท้องต้องเปียก บ่แม่น พี่บ่ ขี้มั้งครับนี่ห้อยร่องรอย นี่ครับเป็นบ่อปลาปลาลายพร้อม โอเคครับพี่น้อง นี่ผมให้เบิ่งบ่อปลาเสีย ดึงแห้งๆสั่นบ่ค่อยไว้ใจ ทางมันบ่ลอง นี่อย่างพี่น้องมันลุ่นไปนำกัน นี่โอ้หนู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  หนูติดเอว หนูครับหนู นี่ ขาวไง หนูขาวตัวนี้เท่านี้ไงนะพี่น้อง เป็นไง โอ้โห มันตัวหนูทองขาวพี่น้อง โอ้ย หนูพุกพุ่นดิ ใส่หนูพุกพุ่นดิ โอ้ย หนูขาวแถวนี้ไหมหมานหมานหมานพี่น้อง ต่อเนื่องกันครับ มีแต้มอยู่ครับ แต่มันของไม่พูดนะตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่เลย โอเคครับ ผมจัดการกันพี่น้องเห็นไหม เด่นดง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  โอ้ย หนูนาสวยๆจ้า โอเคครับพี่น้องพี่น้อง ผมเห็นแค่หัว ปอด โอ้ บอกไงครับ อ๋อพี่น้อง โอ้ย ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งนี่ โอ้ย โอ้ใหญ่อีหลี โอ้ โอ้ยังไม่ใหญ่กระโดดกระเดียดเลย โอเคครับ นี่ขางบ่อปลาครับเดี๋ยวมาฮอดเวลาสรุปแต้มกันพี่น้อง โอ้ยเมื่อย เมื่อยแห้งครับ มื้อนี้ยอมรับว่าเมื่อยแห้ง เมื่อยแห้งเมื่อยอย่างครับ เมื่อยปลดหนูเมื่อยเก็บหนู หนูตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่งาม นี่ครับสภาพหมายบ่อปลา อยู่นครนายกนะครับตอนนี้ บ่แม่นอยู่อยุธยา นี่ครับ มาเบิ่งหนูกัน โอ้ นี่พี่น้อง หนูตอนเช้าครับ พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ยเห็นไหม ใหญ่ข้างใหญ่เนี่ยแต่ เป็นโล เกือบโลหมดละครับบ่โลก็เกือบโลละครับตัวนี้ แต้มนะครับ เมื่อคืน หลังเที่ยงคืนไปโชคดีครับผมไม่ได้เจอฝน พอดีผมกลับฮอดบ้านปุ๊บฝนตกเลย ลมพายุแห้งครับเฮ็ดได้บ่วงลมหลายหลัง นี่ครับ หนูทองขาวก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27แต้มกับหนูแผงไงครับ ทั้งเบิดเช้านี้ได้27แต้มครับ โอเคครับพี่น้อง นี่27แต้มแต่หนูตัวใหญ่นะครับน้ำหนักดี ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้อยๆของนายเอเลยนะครับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วเข้ามาชมแล้วก็กดติดตามให้นายเอเลยนะครับถือว่าเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆของนายเอนะครับ โอเคครับก็สิเดินทางกลับแล้วเพราะว่าไกล มาไกล โอเคครับ บ๊ายบายพี่น้อง ต้นผักกระถินครับ เละ ทั้งคู่เละทั้งคู่ นี่ครับพี่น้องผลงานรวม ทั้งเมื่อคืน ทั้งไอ้ รอบเช้า นะครับ อีก 75 แต้มพี่น้อง หนูพุกตัวนี้ไหม โอ้ย ใหญ่ครับ ใหญ่ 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 เต็มกะละมังครับ โอเคครับ